Hello เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับผม kritgamer นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Fighting Simulator กันนะครับ ซึ่งถามว่าวันนี้ผมมาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมา ทำการสุ่มกันนะครับ โอเค ตามที่เรียกมานะครับ ที่มีน้องคนนึงให้ผมสุ่มของคาเนกิ เอ้ย ของโตเกียว ghoul ให้ได้อีโตะนะครับ ซึ่งผมก็ต้องขออภัยมาก่อนด้วยครับ ที่ อัดคลิปหรือว่าลงคลิปช้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าผมติดฟาร์มของลูกค้าอยู่นะครับโอเคนะผมก็ลืมบอกไปนะว่าตอนนี้นะครับผมก็เปิดร้านแล้วนะครับ เปิดร้านรับฟาร์มเกี่ยวกับแบบ Anime Fighting นะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเพชรฟาร์มค่าพลัง อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมรับฟาร์มหมดนะครับโอเคสำหรับใครที่อยากฟาร์มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซผมให้นะครับ ก็สามารถแบบทักมาจ้างฟาร์มทักมาถามนู่นถามนี้ได้นะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้เรามีเพชรอยู่จำนวน 110,000 นะครับโอเค เราจะมาสุ่มจนกว่าจะได้ตัวเอโตะกันเลยนะครับ เอโตะโยชิมุระ ปุ๊บบินไปเลย ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะได้กี่รอบกี่รอบถึงจะได้นะครับจากเพชร 110,000 นะครับโอเค มาสุ่มกันเลย อันแรกนะครับ ฟืบเจสัน ยังครับ อันที่สอง กดไม่ติดแฮะ กล่องที่สองครับ ชืบ อันนี้อันแรกคุณเนี่ยนั่นไงอันแรกจริงด้วย กล่องที่สามครับ ปึ๊บ เจสันเนี่ยนะครับ ออกสองนี้ตลอดเลยอ่ะ เฮ้ย ออกเนี้ย ออกไอสีทองนี่2%ได้ไหมอ่ะ เนี่ยนะอันเนี้ยอันนี้ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้ว โอ้โห อันบนสุดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เรามีงบเยอะครับวันนี้ ถ้าเกิดยิ่งไม่ได้นี่คือเกลือมากเลยนะ นี่คือเกลือมากเกิดไม่ได้นี่คือมากเลย เกลือมากเลยนะ แล้วทำไมมันออกได้สองอันเนี้ย อันนี้ออกมาก็ได้ ตอนนี้กี่รอบวะ6หรือเปล่า ใช่ไหม โอเค โอเค ประมาณ6รอบนะครับ 5รอบดิ นี่น่าจะรอบที่6หรือเปล่าไม่รู้ ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ได้เจสันสลับกับอันบนตลอดเลยอะอะไรครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นรหัสหลักของเองนะ ไม่ใช่รหัสพี่ชายนะครับ วิออกแล้ว 10% ออกแล้ว เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ ดวงผมเริ่มมาแล้ว อันนี้มาแล้ว อันนี้มาแล้ว โอ้โห เจสัน ไม่เอาเจสันได้ไหมเนี่ย โอ้โหซาไปเก็บเพชร เก็บเพชร เก็บเพชรมานานมากเลยนะเนี่ย จึ๊บ โอ้โห อันบนสุด มาทำไมครับเนี่ย ไม่ ผมต้องการอันล่างสุดอะอันล่างสุดได้ไหมอะได้ไหมอันล่างสุดอะ โอ้โห ผมว่ารอบนี้จะเกลือกันไหม มาดูกันเลยนะครับ ลืมกด จิ๊บ โอ้โห วันอาย นี่ 3% ออกแล้ว ไม่ ผมต้องอันล่างสุดอะได้ไหมอะ วันอานี่คืออะไรวันอานี่คือเอโตะปะ ใช่ปะถ้าเกิดสนได้วันอาอีกแล้วนึงเดี๋ยวผมจะดูใหม่นะ โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่จะได้บูสติลอะ ไม่ใช่เอโตะดิผมพูดผิดขออภัยนะครับมันต้องเป็น tatara ดิ tatara ไม่ใช่เอโตะเอโตะนี่คือวันไอ tatara นี่คือบูสติลโอเคก็ต้องขออภัยนะผมลืมไป นี่ได้แล้วเป็นไงครับเป็นไงครับบูสติล 2% ครับ ดูกัน นี่ใช้ไปแค่ 20,000 เองนะ 20,000 21,000 เองนะ ไม่ดิ 30,000 ดิใช่ปะ ใช้ไปแค่ 30,000 เองนะ special quick ไม่ใช่นี่ทีมัวไม่ใช่นี่ไม่ใช่ เลขศูนย์เลขศูนย์นี่ดูครับ นี่ได้แล้ว นี่ครับน้องพี่สมมติได้แล้วน้อง 30,000 เพชรเองอะโอ้โหออกไวมาก มันมากับดวงตั้งแต่ไอคลิปไอ้นี่เลยนะอะไรนะ ไอ คลิปของอะไรนะสมเนตรวงแหวนน่ะเนตรสังสาระก็ได้นะโอ้โหเนี่ยได้เอโตะมาแล้วเนี่ย skill ว้าพ่นไฟ วี ว้าเท่มากครับนี่เอโตะผมก็สุ่มได้นะ นี่ ซึ่งเดี๋ยวผมมารีวิวตัวผมกันเลยนะตอนนี้ค่าพลังรวมผมอยู่ที่263 QD นะครับ ค่าวิ่งก็จะมีอยู่แค่13 billion ค่าบินค่ากระโดดดิก็มีอยู่ที่337 billion นะครับก็ถามว่าบินไวไหมก็ผมก็ถือว่าไวอยู่นะสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะโอเคนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ ผมสุ่มให้ทำคลิปสุ่มให้อะไรอย่างนี้ก็ สามารถทักเฟซผมมาได้นะโอเคนะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเค งั้นคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ